สวัสดีครับ Woody Hobby Channel อี พี นี้ก็จะขอพักงานไม้สักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาทำความสะอาดด้านในของหมวกกันน็อกนะครับ ปกติก็เป็นแค่ไบเกอร์มือสมัครเล่นนะครับ ไม่ค่อยได้ขี่เท่าไหร่นะครับ เวลาใช้งานก็จะทำความสะอาดแค่เอาผ้าชุบน้ำเช็ดแล้วก็ตากแดดนะครับ แล้วก็เก็บใส่ถุง มันคงเก็บไว้นานนะครับ ตอนนี้เริ่มมีกลิ่นแล้วก็มีเชื้อราตามขอบนะครับ ผมก็เลยอยากจะทำความสะอาดแบบจริงจังนะครับ ก็เลยสั่งโฟมมาลองนะครับ เพื่อจะช่วยทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ช่วยให้กลิ่นดีขึ้นนะครับ ด้วยความเห็นส่วนตัวนะครับ เวลาทำความสะอาดหมวกกันน็อกก็ควรทำในวันที่แดดดีๆหน่อยนะครับ เพื่อที่จะเอาไปตากแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคได้เต็มที่นะครับ เดี๋ยวเราก็มาทดลองทำความสะอาดกันดูนะครับ จริงก็แค่เขย่ากระป๋องนะครับ แล้วก็ฉีดเข้าไปนะครับด้านในนะครับ มันก็จะเป็นโฟมแล้วก็ไปดูดซึมซับสิ่งสกปรกออกมานะครับ ก็ฉีดให้ทั่วใบนะครับ ก็จะเป็นโฟมขาวๆแบบนี้นะครับฉีดเสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สัก สิบห้า นาทีนะครับ ผมรู้สึกว่าได้กลิ่นความสะอาดเหมือนกันนะครับ กลิ่นมันค่อนข้างหอมดีครับโฟม ในขณะที่รอเราก็เอาอีกใบมาฉีดได้เลยนะครับ ปล่อยไว้สักพักโฟมมันก็จะเริ่มหายไปนะครับสำหรับผมก็ยังอยากใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดอยู่เหมือนกันนะครับ จะได้เช็ดสิ่งสกปรกออกไปนะครับ ตอนนี้โฟมก็เริ่มหายหายไปแล้วนะครับ ที่ชัดเจนคือกลิ่นหอมมากนะครับ เดี๋ยวเราใช้ผ้าแห้งเช็ดเช็ดออกก่อนนะครับ เช็ดเช็ดไปนะครับ แล้วค่อยเอาผ้าชุบน้ำซับอีกอีกรอบหนึ่งนะครับ จะได้ไม่มีสารเคมีตกหรือทำให้เราระคายเคือง สังเกตว่าน้ำจะเปลี่ยนเป็นสีดำเลยนะครับ นั่นแสดงว่าสิ่งสกปรกมันออกมานะครับ ถ้าเราไม่ชุบน้ำเช็ดเนี่ยมันก็คงจะอยู่ในหมวกของเรานะครับ รวมถึงฟองสารเคมีอะไรต่างๆนะครับ ก็ควรจะเช็ดออกนะครับ เราเปลี่ยนน้ำให้สะอาดนะแล้วมาเช็ดอีกรอบหนึ่งก็น่าจะดีเลยครับ แล้วเราก็เอาหมวกมาตากแดดนะครับ เพราะข้างในมันชุ่มมากๆนะครับ ถ้าไม่ตากมันอาจจะชื้น แล้วก็อับเหมือนเดิมได้ แต่ก็แนะนำให้ตากแดดแค่ประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ไม่งั้น จะมีปัญหากับกาวนะครับ ด้านในถ้าตากแดดมากเกินไป ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทั้งโฟมทั้งแดดนะครับ คาดว่าเชื้อโรคคงเกลี้ยงนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะซื้อสเปรย์มาฉีดนะครับ ให้มันกลิ่นหอมนะครับ ตอนนี้จากที่ใช้ก็คงไม่ต้องไม่ต้องซื้อสเปรย์มาเพิ่มแล้วนะครับ หมวกค่อนข้างจะหอมเลยนะครับ ก็ทดลองใช้กันดูนะครับ